ในความฝันรางเลือน ข้าเห็นท่านอายุไม่ถึงสามสิบก็ได้เข้าสู่ศูนย์กลางของอำนาจ เป็นขุนนางผู้เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมและความสามารถ บุตรชายบุตรสาวพร้อมพรัก ชื่อฉางอันกับจิ้งซู แม้จะรู้ว่าเป็นเพียงความฝัน แต่ก็ทำให้ข้ารู้สึกมีความสุขมาก ถ้ามีชาติหน้า หวังว่าท่านจะเป็นเหมือนในภาพฝัน ใบหน้ามีรอยยิ้ม ทำอะไรได้ดั่งใจหมาย ท่านไม่เชื่อเรื่องชาติหน้า ข้าจะขอชาติหน้าให้ท่านเอง story reader นักอ่านเรื่อง รีวิวนิยายจีน หญิงงามอันดับหนึ่งแห่งฉางอัน สามเล่มจบ โดยฟาตาเตอะเล่ยเซี่ยน เป็นผู้เขียนนะคะ เบบี้นาคาร่าเป็นผู้แปล จากค่ายแจ่มใสมากกว่ารัก เป็นเรื่องราวของสามสาวพี่น้อง ผู้มีฉายาหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งฉางอัน ด้วยรูปโฉมมารยาทและชาติตระกูลที่เพียบพร้อม เพราะเป็นถึงลูกสาวขุนนางระดับสูงแห่งฉางอัน แม้จะสูญเสียมารดาไปด้วยโรคร้าย แต่บิดาก็เป็นถึงเสนาธิการกรมโยธาที่เรืองอำนาจ ที่สำคัญคือรักลูกดั่งดวงใจ เขาไม่แต่งงานใหม่ เขาไม่รับอนุ แต่ตั้งใจเลี้ยงดูบุตรและธิดาทั้งสี่คนมาด้วยดี แต่ต่อมาเพราะเกิดความวุ่นวายในราชสำนัก เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในการแย่งชิงอำนาจของฝ่ายซุยฮองเฮา ที่หวังจะดันบุตรชายตนให้มาแทนที่รัชทายาท ซุยฮองเฮาวางแผนกำจัดขุนนางฝ่ายรัชทายาททุกคนที่มีผลงานที่ดี และจะทำให้กลายเป็นลมใต้ปีกให้กับรัชทายาทคนเก่า ทำให้ไม่สามารถโค่นล้มอำนาจได้ง่ายๆ แน่นอนว่าเซินหวินฉี บิดาของสามสาวนั้นเป็นขุนนางผู้ภักดีต่อองค์รัชทายาท จึงเป็นผลทำให้ซุยฮองเฮานั้นต้องการหาทางที่จะกำจัดและโค่นล้มอำนาจของเซินหวินฉีลง โดยการวางแผนให้คนเนี่ยยุแยงเรื่องความรับผิดชอบเกี่ยวกับเงื่อนงำของการออกแบบการสร้างทำนบกั้นน้ำที่ต่อมาเนี่ยมีเหตุการณ์อุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ทำนบเนี่ยมีการพังทลายลงมา จนเป็นเหตุให้คลองเฉิงซีมีน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน และจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก่อให้เกิดความสูญเสียมากมายทั้งชีวิตและทรัพย์สินของราษฎร ฮ่องเต้จึงได้ตัดสินลงโทษเซินหวินฉี เสนาธิการกรมโยธาผู้รับผิดชอบโดยตรงทันที ทั้งยึดทรัพย์ ยึดตำแหน่ง และจำคุก สกุลเซินที่เคยรุ่งเรืองในอดีต กลับล่มสลายลงภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน มีผลทำให้ชีวิตของเซินเจิน บุตรสาวคนเล็กและเซินหง บุตรชายคนสุดท้อง ต้องได้รับความลำบาก พี่น้องญาติเชื้อต่างก็กลัวความผิดติดมาถึงตัว ก็พากันหลบลี้หนีหน้า ไม่มีใครยอมหยิบยื่นความช่วยเหลือใดๆให้กับสกุลเซินอีกเลย ยามนี้เซินรานพี่สาวคนโตพอหลงเชื่อคำหวานของชายที่มีชาติตระกูลต่ำต้อยหลี่ตี้ที่มีเบื้องหลังคือเขาเคยแต่งงานมีภรรยาอยู่ก่อนแล้วที่บ้านเกิดต่อมาเขาเดินทางมาเข้าร่วมการสอบเป็นขุนนางในต้าจิ้น และเขาได้พบกับเซินรานเพื่อที่จะต้องการเอาชนะใจเซินรานเขาตามตื้อจนในที่สุดก็หาเล่มาทำให้เซินรานต้องเสียทีจนได้แต่งงานกับเขา แต่เพราะมีเงื่อนงำในการเลือกฝ่ายทางการเมืองที่ตัวเขาก็เป็นเครื่องมือของฝ่ายซุยฮองเฮาด้วย ซุยฮองเฮาเนี่ยต้องการที่จะดันลูกชายก็คือองค์ชายหก มาแย่งชิงอำนาจกับรัชทายาท ทางด้านหลี่ตี้เองก็มีปมที่เคยถูกพ่อตาหรือว่า เซินหวินฉีเนี่ย ที่เป็นพ่อของเซินรานรังเกียจไม่อยากจะให้เขาเนี่ยมาตามตื้อลูกสาวเพราะเห็นว่าเขาเนี่ยมีชาติกำเนิดที่ไม่คู่ควรกับลูกสาวของตนเองประกอบกับตัวเซินหวินฉีเองก็เป็นขุนนางฝ่ายรัชทายาทดังนั้นจึงทำให้ภารกิจที่หลี่ตี้ต้องจัดการก็คือ ต้องหักหลังพ่อตาของตัวเองและทำลายล้างอำนาจของสกุลเซินลงตามคำสั่งของซุยฮองเฮา เซินรานทำทุกวิถีทางที่จะนำเอาสินเดิมตอนที่แต่งงานกับหลี่ตี้ไปช่วยเหลือน้องสาวและน้องชายที่กำลังตกยาก แต่นางเหอซื่อแม่สามีก็ยึดเอาสินเดิมของนางไปอย่างหน้าด้านๆไม่ยอมคืนให้ ทำให้ต่อมาเซินรานต้องหาทางวางแผนให้น้องสาวและน้องชายเนี่ยหนีออกนอกเมืองเพื่อรักษาชีวิตและความปลอดภัยของทั้งเซินรานและเซินเจินเอาไว้ โดยได้ทำการปลอมเอกสารเดินทางออกนอกเมืองให้กับเซินเจิน แต่เหตุนี้เอง จึงมีผลทำให้เซินเจินเนี่ยโดนลู่เหยียนจับตัวได้ พร้อมกับแจ้งข้อหาว่าเธอเนี่ยทำเอกสารปลอมและมีความผิด ต่อมาเซินเจินก็โดนลู่เหยียนจับ แล้วก็กลายเป็นภรรยาลับของลู่เหยียนในเวลาต่อมา ทางด้านเซินเหยาบุตรสาวคนรองของสกุลเซินที่แต่เดิมเนี่ยนางก็มีใจรักมั่นอยู่กับคุณชายแห่งสกุลเสวี่ยนามว่าสุยวี่ แต่ด้วยจุดประสงค์ในการทำลายล้างสกุลเซินของซุยฮองเฮา จึงทำให้เกิดการยุยง ให้เซินเหยาเนี่ย ต้องกลายไปเป็นองค์หญิงแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับแคว้นต่างเมืองในดินแดนแห่งเผ่าหุยหูเป็นชนเผ่าแห่งทุ่งหญ้าและสายลม เซินเหยาได้แต่งงานไปอยู่กับองค์ชายแห่งเผ่าหุยหูที่มีนามว่าอู่ลี่บุตรของหัวหน้าเผ่า อู่ลี่เนี่ยตกหลุมรักในความงามของเซินเหยาทันทีเมื่อแรกพบเมื่อครั้งที่เขาเดินทางมาเยือนต้าจิ้น และได้มีโอกาสพบกับเซินเหยาเป็นครั้งแรก เขาจึงทูลขอพระราชทานหญิงงามจากฮ่องเต้แน่นอนว่าซุยฮองเฮายุยงต่อทันที ต่อมาเซินเหยาจึงต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนไปแต่งงานกับชายต่างแคว้นเพื่อเป็นการสมรสเชื่อมสัมพันธไมตรีเมื่อแรกที่เซินเหยาต้องไปเนี่ย เธอก็ต้องปรับตัวหลายอย่างแถมยังต้องเจอกับศัตรูที่เพื่อนรักในวัยเด็ก มีศักดิ์เป็นลูกขุนนางด้วยกัน แต่เดิมเนี่ยก็มีใจริษยาเธออยู่แล้ว จึงเสแสร้งแกล้งส่งล่ามให้ติดตามตัวเซินเหยาไปยังเผ่าหุยหูด้วย เมื่อแรกเนี่ยเซินเหยาก็ซาบซึ้งน้ำใจ เพราะยังไม่รู้ซึ้งถึงมิตรภาพจอมปลอมที่เพื่อนรักมีต่อเธอ แต่ต่อมาเธอก็ได้เรียนรู้แล้วว่า ล่ามที่ส่งไปเนี่ยกลับกลายมาเป็นคนที่แอบแฝงตัวมาเพื่อคอยยุแยงให้อุลี่เข้าใจเธอผิด เมื่อองค์ชายอุลี่ไม่สนใจเธอทำให้ชีวิตของเซินเหยาในเผ่าหุยหูตกที่นั่งลำบากทันที ไหนจะต้องโดนกลั่นแกล้งจากบรรดาอนุชายาของอูลี่ ต่อมาเซินเหยาหาวิธีรับมือโดยการฝึกฝนเรียนภาษาของชนเผ่าหุยหูได้เป็นอย่างดี จนในที่สุด เซินเหยาก็สามารถสื่อสารกับอูลี่ได้ นางจึงพูดความในใจทั้งหมดที่นางมีต่ออูลี่ และคนทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกัน อูลี่เนี่ยรักเซินเหยามาก และเขาก็สอนทุกอย่างที่เซินเหยาอยากรู้ ทั้งการขี่ม้ายิงธนู ชีวิตของเซินเหยาจึงนับได้ว่าไม่ได้ลำบากมากนัก ต่อจากนั้น ในด้านของคนรักเก่าที่ต้าจิ้นเดิมทีเนี่ย เซินเหยาเนี่ยมีความรักแรกพบอยู่กับสุยวี่ สุยวี่แน่นอนว่าทันทีที่เซินเหยาเนี่ยได้รับราชโองการกลายไปเป็นองค์หญิงแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ สุยวี่เนี่ยก็แทบไม่เป็นผู้เป็นคน ตัวเขาเองเนี่ยก็ถูกหมายตาจากหลานสาวของซุยฮองเฮาที่ต้องการที่จะแต่งงานกับเขา แต่เพราะว่าสุยวี่เนี่ยรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนสกุลซุย เขาจึงหาทางหนีออกจากวังวนแห่งการเมืองครั้งนี้ โดยได้เลือกที่จะ ตัดสินใจแต่งงานไปกับลูกสาวของอาจารย์ ที่เธอเองก็มีหัวใจที่แตกสลายคล้ายๆกับสุยวี่เพราะว่าชายคนรักของเธอได้ตายจากไป ทั้งคู่ก็เลยเหมือนกับคนรู้ใจซึ่งกันและกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันในลักษณะของการ ถนอมมิตรภาพอันดีต่อกัน แต่ปราศจากรักแท้ที่ไม่สามารถมอบให้กันได้ เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีรักแท้ของตัวเองอยู่แล้ว มาทางด้านของเซินเจินนะคะ ที่เป็นตัวละครหลักของเรื่อง เรื่องราวของหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งฉางอันเนี่ยจะดำเนินเรื่องโดยผ่านเรื่องราวคู่ที่สามนะคะ คือจะมีสามคนพี่น้องใช่ไหมคะ ก็จะมีเซินราน เซินเหยา แล้วก็เซินเจิน น้องคนเล็กก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่ก็คือเซินหงแห่งสกุลเซินเนี่ย จะมีเรื่องราวของสามคู่โดยมีคู่หลักก็คือคู่ของเซินเจินเนี่ยนะคะ เซินเจินเนี่ยเป็นบุตรสาวคนที่สาม ของสกุลเซิน ที่โชคชะตาเนี่ยนำพาให้เธอเนี่ยกลายมาเป็นภรรยาลับของลู่เหยียน ลู่เหยียนเนี่ยนะคะ มีศักดิ์เป็นหลานขององค์ฮ่องเต้ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นลูกขององค์หญิง องค์หญิงก็เป็นน้องสาวของฮ่องเต้ ที่เป็นน้องสาวคนที่ฮ่องเต้รักที่สุด เรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ที่เซินหวินฉี บิดาของเซินเจินถูกจำคุก บ้านสกุลเซินก็เหลือเพียงแค่เซินเจินกับเซินหง ตอนนั้นเซินรานแต่งงานออกไปแล้วกับหลี่ตี้ และต่อมา ต่อมาเซินเหยาก็โดนราชองค์การให้สมรสไปอยู่ที่เผ่าหุยหู บ้านจึงเหลือเพียงแค่เซินเจินและน้องชายที่ป่วยกระสอบกระแสนะคะเซินหง กับบรรดาบ่าวรับใช้เซินเจินเนี่ยต้องมาเปิดร้านขายเครื่องหอมเพื่อนำเงินมาจุนเจือครอบครัวหลังจากที่สกุลเซินตกต่ำลง แล้วจู่ๆวันหนึ่งเธอก็ได้รับสัญญากู้เงินจากร้านแลกเงินที่มีจำนวนเงินสูงถึง แปดพัน ก้วน เงินที่เธอเองเนี่ยก็ไม่เคยได้ไปหยิบยืมมาแต่อย่างใดหากแต่เงินจำนวนนี้เป็นการถูกใส่ร้ายโดยมีเบื้องหลังก็คืออาเขยของเธอเนี่ยแอบขโมยเอาตราของสกุลเซิน นำไปกู้เงินเพราะว่าเขาเนี่ยติดการพนัน เซินเจินในเวลานั้นเนี่ยตกที่นั่งลำบากมากกว่าเดิมซึ่งลำบากอยู่แล้วแต่ด้วยรูปโฉมที่งดงามของเซินเจินทำให้เบื้องหลังในการเป็นหนี้เงินกู้ครั้งนี้ก็หาใช่จะจบลงเพียงแค่การใช้หนี้แต่อย่างเดียวเพราะว่ายังมีคุณชายสกุลใหญ่แล้วก็อ่องเท่าหรือว่าเถิงอ่องในเวลานั้นนะคะที่คอยลุ้นอยู่ว่าหากเซินเจินเนี่ยไม่มีเงินใช้หนี้ก็จะต้องให้อาหญิงของนางเนี่ยทำการเกลี้ยกล่อมให้นางเนี่ยไปขอร้องเถิงอ๋องที่เขาเนี่ยต้องการที่จะรับนางเนี่ยไปเป็นอนุภรรยาอยู่แล้ว ให้เขายื่นมือเข้ามาช่วย ดังนั้นเนี่ยเมื่อใกล้กำหนดเวลาที่จะต้องจ่ายหนี้แล้วเซินเจินแน่นอนว่าเธอไม่มีเงินใช้หนี้ในจำนวนมากขนาดนั้นก็เลยวางแผนที่จะหลบหนีออกจากเมือง แผนการนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือหลักไปที่เซินหลานนะคะเซินหลานแล้วก็อดีตคนรักของเซินเหยาก็คือสุยวี่ช่วยกันปลอมแปลงใบเดินทางออกนอกเมืองแน่นอนว่าระหว่างทำการหลบหนีเซินเจินก็ได้ไปพบกับลู่เหยียนลู่เหยียนเนี่ยนะคะปรากฏตัวขึ้นในเวลานั้นเนี่ยลู่เหยียนเองเนี่ยก็มีเรื่องราวก็คือว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะระลึกเรื่องราวในอดีตชาติได้แต่เล่มหนึ่งเนี่ยแรกๆเนี่ยความทรงจำจะมาแบบทีละนิดละนิดจากอดีตชาติแล้วก็ชาติปัจจุบัน จากความฝันของเขาเนี่ยเป็นการพบกันครั้งแรกในชาตินี้ของเซินเจินนะคะเขาเนี่ยทันทีที่เขาเห็นเซินเจินครั้งแรกในชาติปัจจุบันเนี่ยเขาตกหลุมรักเซินเจินทันทีและเขาก็ต้องการครอบครองตัวเธอทันทีด้วยเช่นกัน หัวใจของเขาจะเจ็บปวดปางตายทุกครั้งนะคะที่เห็นเซินเจินมีน้ำตา ต่อมาเขาก็เลยค้นหาคำตอบเมื่อได้รับคำตอบแล้วเขาก็เลยรู้ว่าอ๋อเหตุการณ์ในชาตินี้เป็นเพียงเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยต้องเดินทางกลับมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพื่อไม่ให้เหตุการณ์เดิมเนี่ยเกิดซ้ำ ต่อมาลู่เหยียนเนี่ยได้พาตัวเซินเจินไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่คฤหาสน์ลับของเขาและวางแผนให้น้องชายของเซินเจินเซินหงเนี่ยที่ร่างกายป่วยกระสอบกระแสเนี่ยได้เดินทางไปอยู่ที่เมืองหยางโจวโดยได้ฝากฝังให้กับสหายสนิทของเขาช่วยดูแลแล้วก็หาหมอมาช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยของเซินหงด้วย ลู่เหยียนเนี่ยเป็นชายในอดีตที่กลับชาติมาเกิดเพื่อให้ได้รักกับเซินเจินอีกครั้ง และแน่นอนจะต้องเป็นเซินเจินผู้เดียวเท่านั้น ความทรงจำในอดีตชาติของลู่เหยียนและเซินเจินเนี่ยเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยจบลงด้วยโศกนาฏกรรมความรักที่คนทั้งคู่ก็ต่างไม่สมหวัง ลู่เหยียนจึงทำทุกวิถีทางที่จะเปลี่ยนแปลงต้นตอทั้งหมดเพื่อที่จะไม่ให้เหตุการณ์เดินซ้ำรอยเดิม เพื่อที่เขาและเสิ่นเจินจะได้ไม่ต้องพลัดพรากจากกันอีกในชาตินี้ ลู่เหยียนเริ่มต้นจากการขจัดอำนาจของซุยฮองเฮา ไม่ให้องค์ชายหกกลายมาเป็นรัชทายาทแทนรัชทายาทคนเดิมซึ่งในชาติที่แล้วรัชทายาทองค์เดิมเนี่ยโดนวางยาพิษทำให้ต้องจบชีวิตไปในเวลาอันรวดเร็วนะคะองค์ชายหกก็ขึ้นมาแทนเขา ในด้านฮ่องเต้เมื่ออดีตชาติก็โดนเล่ห์ของซุยฮองเฮาเนี่ยหลอกใช้นักพรตมาทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆที่แม่นยำราวกับตาเห็นทุกๆเหตุการณ์ที่นักพรตทำนายเอาไว้เนี่ยได้เกิดขึ้นจริงจนทำให้ต่อมาฮ่องเต้ก็เลยหลงเชื่อในทุกๆคำพูดของนักพรตเฒ่าที่เบื้องหลังเนี่ยก็เป็นคนของซุยฮองเฮาส่งมา นักพรตเฒ่าเนี่ยชักจูงฮ่องเต้ด้วยการหลอกให้ไปฝึกวิทยายุทธวิชาอมตะเพื่ออ้างว่าให้ฮ่องเต้เนี่ยมีอายุที่ยืนยาวและสามารถจะอยู่ในฐานอำนาจได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น ฮ่องเต้หลงเชื่อจนทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ออกว่าราชการแล้วก็ทิ้งอำนาจในการดูแลบ้านเมืองไว้อยู่ในมือของซุยฮองเฮาแล้วก็คนสกุลซุยให้จัดการต่อตามอำเภอใจ แน่นอนว่าคนสกุลซุยเนี่ยเมื่อได้เป็นใหญ่ในราชสำนักแล้วก็ ทำการกำจัดขับไล่ผู้ที่ขัดขวางอำนาจของสกุลซุยลงทั้งหมด ลู่เหยียนเนี่ยจดจำเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาได้และเขาก็สามารถแก้ไขให้เหตุการณ์ดำเนินไปตามแผนการของซุยฮองเฮาไม่ได้อีก อย่างในกรณีของนักพรตเฒ่าเนี่ยลู่เหยียนก็จัดการซ้อนแผนทำให้นักพรตเฒ่าเนี่ยไม่สามารถที่จะล่อลวงฮ่องเต้ได้ รัชทายาทที่เดิม กำลังจะกลายเป็นคนอายุสั้นลู่เหยียนเนี่ยก็หาทางส่งหมอเทวดาเข้าไปช่วยดูแล แล้วก็สามารถรักษาชีวิตขององค์รัชทายาทเอาไว้ได้ ต่อมาจะมีเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งลู่เหยียนเนี่ยได้ใช้ไหวพริบในการช่วยเซินหวินฉีหรือว่าพ่อตาของเขาเนี่ยนะคะให้สามารถออกจากคุกได้จนกระทั่งสามารถทำให้เซินหวินฉีเนี่ย ได้รับการเสนอชื่อจากเหล่าบรรดาขุนนางที่นำโดยลู่เหยียนและโจซู่อันแห่งศาลต้าหลี่ที่เป็นขุนนางที่ฮ่องเต้เนี่ยให้ความไว้วางพระทัยมาก โดยการเสนอชื่อให้เขาออกมาแก้ปัญหาน้ำท่วมในครั้งนี้ ซึ่งวิเคราะห์แล้วว่าปัญหาน้ำท่วมในครั้งนี้จะไม่มีใครที่เหมาะสมไปกว่าเซินหวินฉี ที่จะทำงานนี้ได้ และแน่นอนว่าการกลับมารับตำแหน่งแก้ภัยพิบัติครั้งนี้เซินหวินฉีทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม จนทำให้ต่อมาฮ่องเต้คืนอำนาจให้กับสกุลเซินสกุลเซินกลับมารุ่งเรืองเหมือนเมื่อครั้งอดีตได้อีกครั้งหนึ่ง และทั้งหมดนี้ลู่เหยียนก็ทำไปเพื่อให้ชาตินี้เขากับเซินเจินจะได้สามารถครองรักกันได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดลู่เหยียนสามารถสู่ขอเซินเจินให้แต่งเข้าจวนไปเป็นภรรยาเอกของเขาเพียงคนเดียวได้อย่างสมศักดิ์ศรี และถูกต้องตามหลักพิธีการเซินเจินไม่ต้องแบกรับคำว่าภรรยาลับของลู่เหยียนอีกต่อไป แล้วก็กลับมาทางด้านของพี่สาวคนโตเซินหรานบ้างนะคะ คำพูดที่เหมือนกับบอกว่ามีผัวผิดคิดจนตัวตายนั้นน่ะก็เปรียบได้กับสภาพชีวิตของเซินหรานในเวลานี้เลยแต่เซินหรานก็หาใช่ไร้ดวงอุปถัมภ์เกื้อหนุนซะทีเดียวนะคะนับตั้งแต่ที่ชีวิตของเธอต้องพลิกผันกลายมาเป็นภรรยาของหลี่ตี้แม้เมื่อแรกเนี่ย เซินหรานจะเข้าใจว่าแม้หลี่ตี้จะไม่มีชาติตระกูลและฐานะที่เท่าเทียมกับตัวเธอในเวลานั้นนะนะคะ แต่เซินหรานก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าหลี่ตี้เนี่ยมีความรักที่บริสุทธิ์มอบให้กับเธออย่างแท้จริง ต่อมาเมื่อสกุลเซินไร้วาสนาบิดาต้องโทษครอบครัวแตกสลายเซินหรานเนี่ยพยายามที่จะขอสินส่วนตัวเพื่อที่จะนำมาช่วยเหลือน้องสาวและน้องชายแต่แม่สามีก็เผยท่าแท้ให้เธอได้รู้ว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมานางไม่เคยคิดจะรับเซินหรานเป็นลูกสะใภ้ของสกุลหลี่เลยแถมนางยังให้หลี่ตี้กลับไปรับเหอหวันหรูภรรยาคนแรกที่เหวินซื่อแม่ของหลี่ตี้รักและยอมรับนางคนเดียวให้เป็นลูกสะใภ้เพราะว่าเหอหวันหรูในอดีตเคยช่วยชีวิตของนางเหวินซื่อเอาไว้และนางจึงได้ให้หลี่ตี้ตบแต่งเหอหวันหรูเป็นภรรยา เมื่อสกุลเซินตกต่ำแต่ฐานะและยศตำแหน่ง ของหลี่ตี้กลับรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆแบบสวนทางกันหลี่ตี้ก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจากเมื่อแรกที่แต่งงานกับเซินรานเนี่ยเขาเอาอกเอาใจเธอ ราวกับเจ้าหญิงแต่ต่อมาเนี่ยเขากลายเป็นคนที่เริ่มมีปากเสียงกับเธอเริ่มลงไม้ลงมือทำร้ายเซินราน เซินรานตัดใจจากเขาได้และเธอตื่นจากความฝันที่โดนเขาลวงตา ด้วยคำหวานและกิริยาที่ทำเป็นว่ารักและภักดีเหล่านั้น เธอหันหน้าเข้าหาหนทางรอดโดยต้องการเปิดโปงความชั่วของหลี่ตี้ไปพร้อมๆกับการหาทางหย่าขาดจากเขา แล้วโชคชะตาก็นำพาให้เธอได้พบกับโจซูอันขุนนางในตำแหน่งใหญ่ของศาลต้าหลี่ที่อายุยังไม่มากแต่มากไปด้วยความสามารถเป็นขุนนางที่ซื่อสัตย์ที่ฮ่องเต้ไว้วางพระทัยอย่างยิ่ง โจซูอันตกหลุมรักเซินหลานตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นบัณฑิตยากจนที่เดินทางเข้ามาสอบขุนนางในรุ่นเดียวกันกับหลี่ตี้ ในวันที่ไปดูผลสอบเนี่ยเขาพบกับเซินหลานที่ยืนอยู่ใกล้เขา เธอถอยหลังมาเหยียบเท้าเขาเขาประทับใจแล้วก็ตกหลุมรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกันที่โรงเตี๊ยมนอกเมืองแล้วเขาก็เฝ้าแอบมองเซินหรานนับตั้งแต่นั้น จนกระทั่งต่อมาเหตุการณ์ทำให้เขาพบว่าเซินหรานต้องกลายไปเป็นภรรยาของผู้อื่นเขาก็จึงได้แต่ตัดใจ จนกระทั่งโชคชะตานำพาให้เขาได้มีโอกาสอีกครั้ง ในการช่วงชิงหัวใจรักที่เขาเคยคิดว่าหายไปจากตัวเขาแล้วได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง เขามีโอกาสได้ช่วยเซินหรานในการทำให้นางได้หย่าขาดจากหลี่ตี้ รวมถึงช่วยเปิดโปงเบื้องหลังที่หลี่ตี้เนี่ยยักยอกเงินแผ่นดินภายใต้การกระทำในฐานะที่หลี่ตี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นมือเป็นเท้าให้กับสกุลซุยของฮองเฮา และแม้สุดท้ายความผิดที่ถูกเปิดเผยจะไม่สามารถสาวไปถึงตัวผู้บงการได้แต่หลี่ตี้ก็หมดอนาคต ตระกูลหลี่หมดวาสนาเซินหรานได้หย่าขาดจากการเป็นสะใภ้ของสกุลหลี่ได้ทันทีที่เธอเป็นอิสระเธอก็ได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างอิสระและมีความสุขที่จวนสกุลเซินอีกครั้งและแน่นอนว่าครั้งนี้โจซูอันวางแผนการทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้เขาจะต้องได้เซินหลานมาเป็นเจ้าสาวของเขาให้ได้และด้วยสติปัญญาอันชาญฉลาดของโจซูอันจึงทำให้สุดท้ายแล้วเซินหลานก็ได้กลายมาเป็นฮูหยินแห่งจวนเสนาบดีขั้นสามตุลาการใหญ่ของศาลต้าหลี่จนได้ ในบั้นปลายของทุกชีวิตสามสาวพี่น้องแสนสวยผู้งดงามดั่งนามหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งฉางอันก็ลงเอยด้วยดีทุกคู่จบลงด้วยความสุขครอบครัวสุขสันต์และก็มีทายาทเป็นโซ่ทองคล้องใจแผ่นดินต้าจิ้งก็สงบสุข เนื้อหามีสามเล่มเล่มสุดท้ายเพิ่มความอิ่มเอมมาโดยการมีตอนพิเศษที่ทำมาให้ ผู้อ่านได้รู้สึกว่าถ้าเส้นเรื่องเปลี่ยนทิศทางไปในอีกแง่มุมหนึ่งโดยการเล่นกับเส้นเวลาของการระลึกชาตินะคะการกลับชาติมาเกิดที่เดิมมีเพียงลู่เหยียนเท่านั้นที่สามารถระลึกชาติได้ตอนนี้ก็เลยทำให้ในตอนพิเศษเนี่ย พาเอาโจซูอันคู่ของเซินหรานเนี่ยนะคะได้ย้อนกลับมาแบบระลึกชาติด้วยเหมือนกัน สิ่งแรกที่โจซูอันทำเนี่ยเขาก็เลยได้กลับไปแก้ไขในสิ่งที่เขาจะต้องพลาดหวังกับเซินหรานทันทีในชาติก่อน เซินหรานเนี่ยต้องแต่งงานกับหลี่ตี้เพราะว่า เซินหลานเนี่ยโดนแผนการของซุยฮองเฮาที่ให้สนมของซุยฮองเฮาเนี่ยผลักเซินหลานตกน้ำแล้วก็ให้หลี่ตี้เนี่ยเป็นคนไปกระโดดลงไปในบ่อแล้วก็ช่วยตัวเซินหลานขึ้นมาเมื่อชายหญิงแบบประเพณีโบราณนะคะชายหญิงถูกเนื้อต้องตัวกันแล้วก็ผู้ชายจะต้องแสดงความรับผิดชอบ แต่เมื่อโจซูอันย้อนกลับมาเนี่ยเขาก็กลับไปในไทม์ไลน์ของเส้นเวลาตรงนั้นแล้วเป็นคนที่กระโดดลงไปพร้อมกับหลี่ตี้แต่โจซูอันเนี่ยคว้าร่างของเซินหรานแบบช่วยเซินหรานไปได้ก่อนนะคะเลยทำให้หลี่ตี้เนี่ยไม่สามารถเข้ามาเป็นเขยใหญ่ของสกุลเซินได้แค่นั้นยังไม่พอนะคะเขายังช่วยให้คุณหนูรอง เซินเหยาไม่ต้องไปแต่งงานเป็นองค์หญิงเชื่อมความสัมพันธ์ไปยังแคว้นหุยหู เลยทำให้ความรักของสุยวี่ที่พลาดหวังในชาติที่แล้วกับเซินเหยาเนี่ยพลอยสมหวังไปด้วยอีกคู่หนึ่งรวมไปถึงลู่เหยียนนะคะที่ก็ย้อนไทม์ไลน์นี้มาด้วยกลายเป็นสามชาติที่ระลึกได้และได้กลับไปแก้ไขอดีตตั้งแต่ต้นตอก่อนที่จะได้ไปพบกับชะตากรรมของเซินเจินตอนที่สกุลเซินล่มสลายแล้ว หากแต่ย้อนกลับมาพบกันตอนที่เซินเจินเนี่ยยังเป็นเพียงคุณหนูที่มีอายุเพียงแค่สิบสี่ปี โดยได้รับความช่วยเหลือจากโจซูอันที่ขณะนั้นเนี่ยเขาได้กลายมาเป็นเขยใหญ่ที่ท่านพ่อตารักแล้วก็ชื่นชมไปแล้วนะคะ โจซูอันเนี่ยรู้กันกับลู่เหยียนว่าทั้งคู่เนี่ยย้อนเวลามาด้วยกันนะคะย้อนอดีตมาแล้วก็ระลึกอดีตได้ด้วยกันทั้งคู่ ก็เหมือนกับว่าเรื่องราวมันก็เลยยิ่งลงตัวเพราะว่ามีสองคนมาช่วยกันพอตรงเนี้ยมันทำให้เราอ่านแล้วก็อิ่มเอมเหมือนกันว่าเออถ้าเกิดเส้นเรื่องเป็นอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าอุปสรรคหลายๆอย่างที่คิดว่าจะเกิดเนี่ยมันก็มันก็ไม่เกิดในเรื่องของเรื่องราวความรักของแต่ละคู่นะคะต้องขอบคุณตอนพิเศษเหลือเกินที่มาเติมเต็มในส่วนของความหวานและความลงตัวในในแง่ของความรักนะคะแต่จะตินิดเดียวก็คือว่าไทม์ไลน์ในการย้อนเวลาเนี่ยถ้าเราแบบอ่านแบบ ไม่ต่อเนื่องเนี่ยบางทีก็มีสับสนได้เหมือนกันเล็กๆน้อยๆนะคะแต่แบบบางทีมันมีมันมีส่วนของการที่ ไม่ได้แยกออกมาซะทีเดียวว่าตรงนี้เป็นเรื่องราวของชาติไหนกันแน่อันนี้มันมันดูไม่ชัดแต่ว่าก็ไม่ได้งงนะคะถ้าเกิดเราอ่านแบบเรื่อยๆเนี่ยพออ่านไปสักระยะหนึ่งตัวเรื่องเนี่ยก็จะค่อยๆบอกให้เราเข้าใจไปได้เองว่าเอาโอเคเรื่องนี้เป็นเรื่องของชาตินี้หรือว่าชาติอดีต สรุปก็คือสามเล่มนี้อ่านแล้วแบบไม่มีแผ่วนะคะสำหรับแอดชอบแนวนี้ก็อ่านได้สบายๆเลยสนุกดีนะคะไม่ผิดหวังเลยความยาวก็กำลังดีอ่านไปลุ้นไปตัวละครเยอะนะคะตัวละครมีหลายตัวเพราะว่าแบ่ง part ออกเป็นสาม สาม สามสาวพี่น้องเนี่ยก็จะมีแต่ละเรื่องราวของแต่ละคนแล้วก็จะมีตัวละครที่มันมีความแบบเกี่ยวร้อยพันกันไปพันกันมาบ้างแต่ก็ไม่ได้ทำให้เรางงสลับสับสนอะไรนะคะคนที่ชอบแนวกลับชาติมาเกิดแก้ไขอดีตก็น่าจะน่าจะไม่ไม่ไม่มีอะไรให้ติก็เป็นแนวที่ชอบอยู่แล้วนะคะเป็นนิยายที่มีทั้ง มุมมองในเรื่องของความรักในเรื่องของการชิงไหวพริบอำนาจทางการเมืองก็เอามาเป็นส่วนผสมในเรื่องราวในแต่ละในแต่ละด้านได้อย่างลงตัวนะคะอ่านสนุกใครที่ยังไม่ซื้อหรือว่ามีแนวโน้มที่จะซื้อแล้วชอบนิยายแนวนี้ฟังรีวิวแล้วก็ไปอุดหนุนสามเล่มนี้ได้นะคะที่ร้านหนังสือก็ไม่ผิดหวังกันค่ะแต่ถ้าเกิดคนไม่ใช่ไม่ชอบแนวนี้ชอบแนวหวานมุ้งมิ้งก็อาจจะไม่รู้ไม่แอดไม่แน่ใจว่าจะโดนใจหรือเปล่าแต่ยังไงก็ฟังมาถึงตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ฟังกันมาจนจบไปอีกหนึ่งคลิปนะคะขอบคุณกำลังใจที่ส่งให้แอดมาเรื่อยๆแอดก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเช่นเดิมนะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แอดด้วยนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ